น่าจะเป็นปลาเค้าหรือปลาอะไรนะครับใหญ่มาก
คนเฒ่าคนแก่น่ะจะตก
ตอนนี้น้าชาติเดี๋ยวจะเขาจะเอา มาสอนวิธีเกี่ยวใบให้ดูฮะเพราะว่าเราลงไปหลายคลิป ตั้งแต่ตัดหาวัตถุดิบแต่เรายังไม่ได้
ไอชาติสอนหนูหน่อยนะ
สอนเกี่ยวครับนี่ก็ถือโอกาสเดี๋ยวจะ ให้น้าชาติสอนเทคนิคการเกี่ยวเลยนะฮะ การผูกบัตร เรามีไม้ไผ่เป็นคันเบ็ดเรามี วัตถุดิบการทำเหยื่อคือใบสลอดหญ้าขน ใบอ้อนะแต่ถ้าเราเกี่ยวไม่เป็น ไม่ได้ตัวปลาเหมือนกัน เนี่ยฮะ อาจารย์ใช้เบ็ดเบอร์อะไร
เบอร์สิบเอ็ด
สิบเอ็ด เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยว ลม จะต้องเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยเกี่ยวคือเกี่ยวให้มันเป็นระนาบเดียวกับใบ ไม่ใช่โผล่มาคือถ้าเราเกี่ยวให้มันเป็นระนาบเดียวกับใบคือมันลดการระแวงของปลาด้วยแล้วก็ เวลาปลากลืนเข้าไปเนี่ยมันจะไปทั้งใบทั้งเบ็ดเลยเพราะมันอยู่แนวเดียวกันนะอย่างนี้ฮะ วิธีที่ชาติเขาเกี่ยวเขาอย่างนี้ฮะ อ่าอ่าอ่าเกี่ยวหัวใบก่อน
เกี่ยวหัวใบนี่แหละ ทะลุ ดันข้างหลัง
อ่าหมุนมังหลัง
เกี่ยวจากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้า
ครับ
แล้วก็มาอ้อมแกนมัน อ้อมแกนทะลุข้างหน้าอีกที
อ๋อ ไอ้แกนอยู่กึ่งกลางระหว่างตัวเบ็ด
อ่านะตัวเบ็ดก็จะมาโผล่อีกข้างนะ
อ๋อครับ
อ่า ปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็เด็ดขั้วมันหน่อยนึง
นี่
เหน็บปลายนิดนึง
อย่างนี้ฮะ เอาให้เป็นลักษณะระนาบเดียวกับใบอย่างนี้นะฮะเนี่ยฮะ เพราะว่ามันลดการระแวงของปลาแล้วก็เวลาปลาดูดฟึบเข้าไปเนี่ยมันมันไปทั้งใบเลยมันไม่กระดาษเบ็ดมันไม่งอออกมาข้างนอกนี้ใช่ไหม มันฟึบเนี่ยฮะวิธีเกี่ยวใบสลอดครับ นะครับ เกี่ยวให้ได้อย่างนี้นะ ส่วนสายหน้าทุ่นก็ปกตินะมัดกันได้อยู่แล้วฮะตะกั่วจางนี่เป็นตะกั่วอะไร
ตะกั่วไอ้เนี่ยตะกั่วที่
ซื้อเหรอ
ซื้อเอาแล้วมามาถูออก มาตะไบออก
อ๋อ เนี่ยตะกั่วสายหน้าเนี่ยสั้นนะฮะมาแค่ประมาณไม่ถึงคืบเลยนะ สายหน้าเป็นสายล่ำเขาล่ำเขาหมุน
ถ้าจากทุ่นก็ประมาณเนี่ย ประมาณศอกเนี่ย
ครับ
ศอกศอกกว่า
อ่า จากนี้มาเนี่ยศอก
ศอกกว่า
ถึง ศอกกว่าตะกั่วเสร็จปุ๊บว่าตรงนี้ก็เป็นสายหน้าเกี่ยวใบแค่นี้นะฮะตรงนี้ก็เราก็ ใช้วิธีเขาเรียกล่ำเนี่ย
ไป ควันควันควันเบ็ดกันบางทีมันถ้ามันหักนะมันก็ยังติดเชือกอยู่นะ
อ๋อครับ
เนี่ยเนี่ยถ้ามันหักช่วงตรงเนี้ยยังไงมันก็ยังเชือกมันก็ยังอยู่มันก็ยัง
อ๋อ มันเป็นหลายป้องเลยนะเนี่ย
ตามตามป้องตามข้อมันอ่ะ
อ๋อครับ
ทำข้อมันเนี่ย
อ๋อยาวไปนู่น
เวลาถ้าเกิดมันจังหวะมันไป เกิดอันนั้นมันหักขึ้นมาเงี้ยมันหักช่วงอย่างงี้มันก็ยังไงมันก็ยังอยู่
มันก็จะอยู่กับป้องต่อไปที่เราล่ำไว้
อ่าเชือกมันก็ยังล่ำอยู่
โอ้นี่ผมผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยล่ำหลายหลายป้องนั้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านู่นเลย อันนี้คือวิธี save เวลาเผื่อมันหัก มันก็จะติดป้องอื่นอยู่อ่านี่แหละครับชุดสายหน้าของน้าชาตินะ ก็ใครที่อยากจะลองตกก็ลองเกี่ยวกันดูครับลองฝึกเกี่ยวดูลองย้อนกลับไปดูได้นะ แต่ตอนนี้ลงเรือมากับน้าชาติครับ วันนี้พอดี ผ่านมา ก็จะมาตกหางแดงอันนี้น้ำมันแดงอะสีน้ำมันสีขุ่นนะ มาเจอน้าชาติผูกบัตรเลยลงมาด้วย จะมีตัวสวยๆให้ดูฮะ หางแดงสวยๆตรงนี้หางแดงเยอะ วันนี้ไม่เห็นหน้าพิธีกรเพราะว่าปากเป็นแผลเจ็บ เดี๋ยวไม่หล่อ ดูปลาอย่างเดียวพอดูน้าชาติอย่างเดียวพอ จะ บัตรนี้ฮะอันนี้น้าชาติมาผูกไว้เมื่อกี้นี้ หย่อนแล้วครับตอนนี้ฮะ ฟื้ปีนี้มีแต่หางแดงครับในคลองนครนายก หางแดงจะเยอะ ตะเพียนขาวไม่ค่อยมี มีแต่ว่า มันมากินไม่ทันเขา เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ เกือบโดนชาติงัดหน้าหงายแล้ว เรียบร้อยหนึ่งใบครับ เกี่ยวใหม่ อากาศตอนนี้ก็ดีกำลังดีฮะไม่ร้อนมากเพราะว่าแดดไม่ค่อยมี เมื่อเช้าก็มีแดดอยู่ ตอนนี้ก็ สบายสบาย ครับหย่อนใหม่ครับ บัตรเดิม หย่อนนิ่มๆนะหย่อน นิ่มๆ โหดึงมาเลยพี่ ปื๊ดปื๊ดปั๊บอยู่ฮะนี่ฮะโอ้โห โอ้ตัวใหญ่มากอาจารย์หางแดงเหรอ
หางแดง
หางแดงอีกแล้วคุณผู้ชม นี่ฮะ
ดงดงหางแดง
โอ้โหฮะ เอ๊ะผมลงมาอาจารย์นี่หมาทุกทีเลยนะ <laughs> โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ อุ้ยอ้วนตับเลยคุณผู้ชม นี่
กันปุ๊บ
เดี๋ยวยัดปลดปลาก่อน ช่วยนะใส่ไว้แล้วใต้ท้องเรือครับเอา
โลอะ
ใบอุดเอาไว้
อาชาติ ฮะ ถึงโลเนี่ย ถึงเกือบเกือบหรอก
เกือบโลได้ เก้าแปดเก้าขีดได้ เกือบมีสิทธิ์ถึงแต่แต่แหมันจะเบาหน่อย ถ้าจะเป็นตะเพียนขาวมันจะเนื้อแน่นนะ เนี่ยลงมาประมาณ ประมาณเกือบสิบนาทีครับหนึ่งตัวแล้ว สังเกตปลาทุกตัวกินใบไม้จะจะตัวใหญ่ครับ ทุกครั้งเลยคลิปก่อนนู้นก็ใหญ่ ตกหางแดงถ้าใช้หลิวเม็ดเดียวมันก็ไม่ใหญ่ครับสามนิ้วสี่นิ้ว นานๆจะเจอฝูงมันจริงๆก็ใหญ่ อย่างนี้เนี่ยจะดึงมาใหญ่ทุกตัวไม่ต่ำกว่าเจ็ดขีดส่วนใหญ่นะ เวลาเราผูกบัตรกับน้ำเนี่ยเราคือ เราไม่ต้องไม่ให้มิดใช่ไหม คือให้เราเห็นมันว่ามันเรามันเขย่าใช่ไหม
เออต้องเอาไอ้ไม้นั่นที่โผล่โผล่ขึ้นมาเห็นปะ เอาไม้โผล่ขึ้นมาแล้วก็ก็คือว่าเป็นหลักมันอ่ะ
อ๋อเป็นเป็นหลักนะฮะ เพราะถ้าจมถ้าบัตรจมหมดแล้วมองไม่เห็น เผื่อไว้ มาดูมันเขย่าเขย่าเรามีอีบัตรมันตรงนี้ เนี่ยวิธีค้นหาปลาเวลาว่างก็ลงครับ ถ้าขายของเสร็จก็ไม่ทำอะไรก็มากันลงมา พายเรือเล่นได้ปลามากิน
ต้มยำทำแกง
ต้มยำทำแกงไปว่านไป เบื่อทอดก็เอาไปนึ่งเบื่อนึ่งก็เอาไปต้มยำไป
ทำต้มส้มต้มส้มก็อร่อย
ต้มส้มยังไงจ๊ะ
ต้มส้มของก๋วยเตี๋ยว
ต้มเค็มอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้มส้มต้มไอ้ต้มส้มคนแก่จะรู้
อ๋อ
ปลาตะเพียนต้มส้มก็อร่อย
เดี๋ยวต้องลองมั่งเมนูนี้ ยังไม่ได้ลองเลยไม่เคยกินด้วยผม เดี๋ยวเราไปบัตรต่อไปฮะทางนู้นฮะ ผูกก็เราแวกเนี่ยฮะไม่ได้ไปไกลอะไรเพราะผูกบัตรนี่มันตรงไหนก็ส่วนใหญ่ที่มีกอหญ้า มีกออ้อกอไผ่เงี้ยแล้วก็ผูกได้หมดนะที่มันย้อยมาเป็นคล้ายๆกิ่งให้เรา ผูกเป็นหลักให้เราผูกได้ก็ผูกได้หมด ไม่ต้องไปไกลครับ ช่วงนี้ก็น้าชาติก็ลงตกกุ้งบ่อยช่วงกลางคืนแต่ไม่มีตัวเลยฮะ ตัวไม่ค่อยมีเลยแปลกมากเลยนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะชาติเราลงไปแป๊บเดียวฮะ พอโพเพลงนี่กินแล้วกินกระจายเลย คือนะชาติก็พยายามจะเช็คหมายให้เราได้ จะพาพวกเราลงไปให้ได้ตัวนะแต่มันยังไม่ไม่มีตัวเลยวนกลับมาบัตร ตรงท่าน้ำนะ เกือบแล้วเมื่อกี้ติดเดี๋ยววา มีคนเขาตัดหญ้าข้างเสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะขออภัยด้วย ตอนนี้เงียบหมดเลยครับบัตรตอนนี้ น้าชาติบอกเรื่องจากน้ำมันแดงด้วย น้ำมันแดงแล้วมันก็เหมือนก็มันขึ้นยากครับ น้ำมาบ่ายๆเนี่ย เหมือนตกหลิวเม็ดเดียวเหมือนกันนะถ้า น้ำขุ่นเนี้ยไม่ค่อยได้ตัวแล้วมันมันจะขึ้นยาก แปลกนะปลาหางแดง เวลาตกปลาไปเราก็จะสังเกตลักษณะนิสัยมันด้วยนะปลาแต่ละชนิด นี่เราวนดูอยู่เรื่อยๆนะยังไม่มีอะไรขยับเลยนะ หลังจากได้หนึ่งแต้มเมื่อกี้นะเดี๋ยวฤดูแล้งหน่อยปลาลอยๆเดี๋ยวชาจะพาไป หยกปลา เป็นวิธีชนิดหนึ่งที่โบราณก็ใช้กัน หยกปลาช่อนอะไรเงี้ยปลากดก็ได้เคยได้นะชาเคยได้ ปลาช่อนปลาดุก ปลาดุกก็กินอาจารย์ปลาดุกก็กินนะ เอาลูกปลาหมอเนี่ย นะ ก็คือบางทีน้องๆรุ่นหลังฮะ ที่สนใจรักการตกปลาอาจจะไม่เคยเห็นวิธีแบบนี้นะ ตกปลาหน้าดินส่วนใหญ่ก็ตกกันได้ครับนะ ซื้อเหยื่อมามีคันเบ็ด การหยกปลาช่อนการตกผูกบัตรอย่างเงี้ย นะการ ตกปลาเค้าล่อปลาเค้าเงี้ยสมัยก่อนหาปลาช่อนมาได้ให้ลูกชายยังเล็กๆครับ กินปลาจนร้องไห้กินทุกวัน กินหนูเบื่อแล้วปลาคาปากเลยตอนเด็กๆหาหยกตาม พุ่มหญ้าเงี้ยใช้ลูกลูกปลาปลาหมอพระราชาไม่ได้ตกบัตรเป็นอย่างเดียวว่าได้ละทำได้หลายอย่างครับ ก็จะเป็นการ หยกปลาช่อน การผูกสายข้าว ผูกยางในรถยนต์ที่เขื่อน ตกกุ้งตกปลาเค้า เหยื่อหมักก็ทำได้ แต่เรายังไม่ได้ทำกันเหยื่อหมัก ก็พยายามค่อยๆทำ ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็พายเรือมาที่ท่าแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็ วันนี้ก็มาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแค่นี้ก่อนหนึ่งแต้มฮะ รอให้น้ำมันไม่แดงฮะแต่น้าชาเขาลงบ่อยทุกวันนะพอดีผมก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า บางทีนอนไม่ตื่นแต่วันนี้จังหวะมาน้ำแดงก็เลยได้ตัวเดียว
อาชาติวันนั้นอ่ะที่อาชาติไปตกปลากดอ่ะได้ไหม
เด็กชายฟุ้งฮะเด็กชายฟองสมุทร
ชิจิ๋วเว้ย
เพิ่งเลิกเรียนเหรอ ตกปลาป่ะวันเนี้ย
อยากตก
อยากตกไหม
ถ่ายหนูทำไม
อ้าวพระเอกเลยคนเนี้ย
ออกทุกคลิป
ออกทุกคลิป
ไม่ออก
เด็กชายฟองสมุทร
ออกแค่ตอนที่ พี่โอถามว่าใครจะโดด
เออ คุยเก่งมากคนเนี้ยคุย คุยจนหลับอ่ะ
ผมปองหนีไปคนละไม่มาเลย
เออ
ถามว่า
มหาสมปองหนีเลยคุยจนหนี
ถามว่าใช้เงินเพื่อนไปอย่าง บอกใช้แล้วใช้ต่อหน้าครู
อ่ะถึงท่าแล้วตอนนี้เดี๋ยวอยากขึ้นท่าก่อน
ถึงว่าคนเมื่อเช้าเราก็นึกว่าเขาจะพูดเล่นก็บอกว่าน้ำมันแดงถึงว่ามันจม
ได้ถ่ายหนูนะ
อืม เมื่อคืนฝนไม่ตกนะมันตกเขาดิ
ตกเขา จังหวะมันไม่เปิด
น้ำแดงเลยคุณผู้ชม
เปิดในประตู
ทำให้ปลาไม่ค่อยขึ้นนะอันนี้ก็ผมสังเกตจาก
ป๋าเลยอ่ะ
จากประสบการณ์ที่ลงเรือนะชาตินะ น้ำน้ำใสๆเนี่ยไม่ว่า ตกบัตรหรือจะไปโยนตกแบบเม็ดเดียวมันง่ายครับเพราะว่า เหมือนปลามันมันมันเห็นบัตรเห็นอาหารเรา โอ้ตายยังกัน
ตายแล้ว ตัวสั้นจู
นี่ <laughs> นี่นี่ตัวงามๆใหญ่ครับเนี่ย
ใหญ่แต่สั้นนะ
โอ้พ่อปลากระมังเหรอ
โอ้โห ใหญ่นะเนี่ย
ปลากระมัง
กำมังที่ไหนปลากระแห เอ้ฟุ้งเนี่ย
ไหนบอกว่าได้สิบไง
เอาเอาเอา เอา
คันไหนตกได้อะ
เอาไม่กลัวปลาเหรอ เอาไหมเอา
ไม่เอา
เดี๋ยวจะเอา
<laughs> จะเป็นเซียนตกปลากลัวปลาเนี่ย
คันไหน ตกเหรอ
เอาผูกบัตรเอารสชาติลงไปผูกบัตร นี่
มองดูมันไม่กระชากเลยเงียบ
ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
จังหวะมันน้ำมันแดงพอดี
เสร็จผมเลยตัวนี้ เอาไปทำอาหารเย็น
มีนั่งเลี้ยง
โอ้โหน่าอร่อย อร่อยไหม นี่ยกนิ้วเลย อะไรบะหมี่อะ ชามเท่าไหร่
สิบ
สิบบาท มีลูกชิ้นป่ะ
นี่ตักกินไปแล้ว
ลูกชิ้นกี่ลูก
ครับ
อืม
ชิ้นลูกนะมั่งปลาเส้นเนื้อไก่
อืม
ปลาเส้นอะไรก็เรียกหือกล้วยก็เรียก
เนี่ยมองนี่เห็นเลยน้ำแดงใช่ตอนนี้ เลิกเรียนมานี่ ต่อไปเป็นเซียนตกปลาแถวนี้แน่นอนนะ
ตีเบสโดนต้นไม้ทุกทีเลย
เอาเหรอโอ้โห
ก็ว่าตีถึงนู่น
เหรอ
ตีไปไกลไหมถึงนู่นเลย
ไก่เนี่ย เด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ อร่อยไหมเมื่อกี้อร่อยไหม วันนี้ฟุ้งฟุ้งลาคุณผู้ชมหน่อยดิ
เยี่ยม บ๊ายบาย
จะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวสิพูดดีๆ ขอบคุณที่ติดตามช่องตกปลากับน้าชาติครับพูดสิ
ขอบคุณที่ตกปลากับน้าชาติครับ
วันนี้ฟุ้ง จะ
อันนี้ฟุ้ง
ขอลาไปก่อนนะครับ
ขอลาไปก่อนนะครับ
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
อ่า bye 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 ก่อน
บ๊ายบาย
เย่เอาใหม่ bye bye เยอะๆนานๆ
บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีครับคุณผู้ชม